มาวิญญาณที่เกาะอยู่ในร่างนี้ ให้ได้บุญได้กุศลหายพิกลพิการหายเจ็บหายปวดหายมืดหายบอดหายทุกข์หายทรมานอย่าได้ โศกเศร้าอย่าได้ เศร้าหมองใดๆทั้งสิ้นก็ขอให้สว่างไสวร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วไม่มืดไม่บอด
อ่า
วิญญาณเอ๋ยมาเอาบุญหลวงพ่ออย่าไปค้าง คาอยู่ในตัวเขา ให้โล่งให้โปร่งให้เบา พรุ่งนี้ให้อาหารหนึ่งมื้อเป็นอาหารทิพย์ เป็นอาหารทำให้วิญญาณสว่างไสว แข็งแรงอิ่มหนำสำราญมีบุญญาบารมีพุทธังหายธัมมังหายสังฆังหายรู้อย่าให้ล้มอีกนะอย่าให้ มันผลักเธอล้มหรือเธอล้มเอง
เหมือนโดนผลักอะค่ะ
โดนผลักใช่ไหม
ก็คือลงไปนั่งคุกเข่าเหมือนคารวะใครอะ
อ๋อ อ้าว เอาบุญหลวงพ่อไปหายเจ็บหายปวดพวกนี้ให้อาหารแล้วก็จะได้สร้างบารมีกัน
อาย
ฝั่งนู้นด้วยป่ะ
<laughs> ไม่เอา
เป็นนะป่ะล่ะ
เป็นอะเป็น
มันจะได้ balance นะ วิญญาณ
อาย อาย
เอาบุญหลวงพ่อไปห้ามอยู่ในร่างนี้ เอาบุญเอากุศลแล้วออกจากร่างนี้ไปได้
โอ้ย
พรุ่งนี้เขาใส่บาตรให้หนึ่งที่
อาย
ให้อาหารนั้นเป็นยา เป็นบุญเป็นบารมี เป็นกำลังวังชาโล่งโปร่งเบาให้คลายหายนะการบัดนี้ไม่ได้
สาธุ อาย พี่ไข่เห็น
เหรอ
<laughs> โคลุกหลบ
ผีมันหลบอยู่ใช่ไหม มีอะไรเธอ
หลวงพ่อหนูมีเรื่องอยากจะถาม